บทสวดมนต์จุลชยมังคลคาถา
นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปิสาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานมุขชาชยชยวรุณโมคาสาตาชยชยจัมปาทินา กกุลกันโทชยชยคชคนนตุลงสุกรภูชงสีหาเพียงคทีปาชยชยวรุณโมคาสาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทิโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชลัญญาภวังเคชยชยวรุณยังเคชยชยรักเสสุรภูชเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตระทโกอัฏฐารสมหาเเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสาภาชัยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโห หิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อาคัปปัตโต ปะโม ทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน อะโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพเพหิ ญาติภิ สุณันตุ ภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สทา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพทารักขันตุ สัพพสัตตานังรักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนา เตสัง สัพเพ ปูเรนตุ มโนรถา ยุตตกาเล ปวัสสันตุ วัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัทวะ เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพทา กายสุขัง จิตตสุขัง อรหันตุ ยะถาระหัง